เอาแล้วครับอาจารย์มหาหิงโดนพายุถล่มครับ กำลังไล่คาถาแล้วครับตอนนี้
แกยึดข้างบนเนี่ย
เอาพี่น้องครับโอ้โห รั้วนะครับโดนลมตีล้มหมดเลยครับนะ 2-3 แผ่นนะครับ เราอยู่กันที่สตึกครับผมกับ วันนี้พาอาจารย์ป้อมมาเที่ยวด้วยนะครับ มาเล่นด้วยกัน ที่เวที IS Sound Live
มาเยี่ยมเยียมที่สถานที่ทำงานเก่า
อาจารย์ดู
พายุฝนหนักตอนนี้โดนพายุอยู่นะฮะ
นะฮะโอ้โห
โอ้รั้วปิวแล้วนี่
ต้องอยู่ ห่างๆสังกะสีอะครับชั่วโมงนี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้ไม่ไปแล้วครับบรรยากาศบนเวทีนะครับ น่ากลัวครับ เจอลมขนาดนี้นะครับ
สู้ครับ
โอ้
จากอาจารย์ต้นท่องคาถาฟ้าก็เริ่มแจ้งนะครับ
ฮะ
รับรองไม่ตกครับ
แดงจางปาง
แจ้งไปไหนครับ
แจ้งว่าทุกคนเตรียมรบ
อยู่กับทีมงานอาจารย์นักดนตรีมหาหิงครับผมนะครับที่อำเภอสตึกครับ
ยอมครับยอมครับ
อาจารย์ยังไม่ได้ทำ sound check เลยครับพี่น้อง สังกะสีไปแล้วครับปลิวแล้วครับ3 แผ่นนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ พากันเอาเสียงกลางลงก่อนนะครับอันตรายครับเสียง
นะครับจากคนละขานะครับ
ลมแรงมากครับ ดูครับบรรยากาศ อาจารย์ป้อมจับไว้นะอาจารย์ป้อม นั่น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  ดูครับ โอ้ ลมแรงครับ ผมว่าล้มอีกอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม ชั่วโมงนี้ต้องปล่อยก่อนแล้วครับนะ
นะ ได้ของเล่นซะแล้ว
ดูครับดูแค่เชือกตรงนี้นะโอ้โห นี่แค่เชือกนะครับ ไอตัวเขาเรียกอะไรนะ ผมก็เรียกไม่ถูก <laughs> เรียกเชือก ลมแรงจริงครับดูบรรยากาศครับ ต้องช่วยกันจับครับบนเวที
แล้วก็คาถาเป็นจริงนะครับไม่ตกครับไม่ตก
ไม่ตกจริงๆนะอาจารย์
ไม่ตกจริงๆครับเพราะฝนจะกลัวมหาหิงครับ
โอ้โห <laughs> ถ้ามาตอนนี้มันก็ ช่วงเล่นมันก็จะเล่นได้ครับ แต่ดูกระแสลมเนี่ยมันแรงมากครับ ลมตีครับผม นะ มอนิเตอร์ของวงก็ปิดไว้เรียบร้อยแล้วครับนะ วันนี้เอามอนิเตอร์มา2ใบ ของวงเลยนะครับ บรรยากาศน่ากลัว แรงจริงครับผมนะ โอ้สงสารแต่พ่อค้าแม่ค้าเนาะลมแรงอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าพ่อแม่ค้าจะขายของได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่ากำลังไล่เก็บของหรือเปล่า
ไม่กลัวแต่เต็นท์พวกเขาอาจจะปลิวอ่ะ อารมณ์ขนาดนี้อ่ะ
เต็นท์เล็กด้วย
ดูอ่ะ
ใครมาตอนนี้นะแจกบัตรนั่งช้างสวรรค์ตอนนี้ ใครมาตอนนี้ชิงช้าสวรรค์จะแจกบัตร ใสมาก
ดูครับปลิวไปแล้วนะครับนู่นฝั่งนู้นก็ปลิวแล้วครับนะ ตรงมุมนะครับมุม เดี๋ยวปลิวเพิ่มแน่นอนนะครับผมลมแรงขนาดนี้ครับ ไม่เหลือครับ ต้นตรงรถ ร้านเบียร์ตรงนั้นนะครับปลิวไปแล้วไปอีกแล้วล้มแล้วสังกะสี แล้วทีมงานก็มาแก้ไขแล้วครับ จริงๆผมว่าให้ ลมมัน มาเอาวางไว้ก่อนให้ลมมันเงียบก่อนนะครับ เราค่อยใส่คืน เอาวางไว้กับพื้นก่อน บรรยากาศสดๆเลยครับผมนะครับ
ไอเราจะท่องคาถาให้ก็กลัวพายุ เอ้ยไม่ใช่กลัวชาวสตึกจะแห้งแล้ง
อย่าไปทำเขาแห้งแล้งนะ
ถ้าเราท่องคาถากลัวจะแห้งแล้ง
บรรยากาศสดๆนะครับช่วงนี้นะครับ จับของจัดอุปกรณ์ก่อนนะครับ ลมแรงมากครับผม สตึกครับคืนนี้ครับ กับวงมหาหิงครับผม เปิดวงด้วยแชลมนะครับ วงแชลมเล่นก่อน แล้วก็ร็อกคงคยแล้วก็มหาหิงตบท้ายครับ งานแห่เทียนเข้าพรรษาอำเภอสตึกครับผม วันนี้วันที่ 17 ครับผม 17 กรกฎาคม 2565 ครับผม เจอพายุฝน มาก่อนครับนะ บรรยากาศสดๆ ช่วงนี้ครับผม